แต่เป็นไงได้รับอมตะแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เมื่อเจอโรคภัยไข้เจ็บที่จะต้อง
ได้
ผจญเขาอยู่เนี่ยณปัจจุบันกับอดีตสัก
ข้าพเจ้า
อาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมากับปัจจุบัน
ก็โล่งโปร่งเบาสบายสงบระงับประณีตเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย เต็มรอบแห่งการเจริญเจ้าค่ะท่านอาจารย์
หมายถึงปัจจุบันนะหรืออดีต
ปัจจุบัน ปัจจุบันเจ้าค่ะอดีตก็คือ
ปัจจุบันละ
ทรมานมากเจ้าค่ะแบบ โอ้แบบสุดยอดเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เขา
ทั้งกายทั้งวจีด้วยใช่ไหมแล้วก็หลุดไป
ไป
สภาวะจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างอีกใช่ไหม
หลุดไปที่ใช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 ่เลยเจ้าค่ะที่ท่านอาจารย์กล่าวมาถูกต้องหมดเลยเจ้าค่ะ
แล้วก็กลับมาอีกใช่ไหม ไปหลุดมา ไปหลุดมานะก็เกิดจากสภาวะความกลัวซึ่งมีอยู่ในทุกๆบุคคลกลัวมากกลัวน้อย ความกล้าความกลัวตรงนี้เขาก็มีของเขาอยู่ นะครับก็เป็นสภาวะที่เกิดขึ้น ใครที่เคยกลัวก็ความกลัวไม่ได้หายไปไหนก็หายจากไหนหายจากกายทั้งขานก็รู้สึกกล้าขึ้นหายจากวจีทั้งขานกล้าขึ้นอีกระดับนึงแต่พอจิตแต่สังขารนั้นเขาอยู่ข้างล่างลึกเข้าไปเลย
เจ้าค่ะลึกเข้าไป
วันนั้นจะกลับมา เมื่อเกิดเหตุการณ์ ที่จะต้องมีการตัดการเฉือนหรือต้องเสียเลือดเสียอวัยวะเสียอะไรก็แล้วแต่ ความกลัวจะกลับมาหมดเพราะเขาอยู่ข้างในลึกเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงจะต้องถูกชำระงานในเบื้องต้นงานในทางงานในที่สุด
อืม
จากธรรมชั้นลึกของพระองค์เป็นลำดับลำดับ ที่ไม่ให้เกิดสภาวะนี้ เพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไรท่านยังผ่านในระดับ งานในเบื้องต้นหรือเปล่า
ท่าน
หรืองานท่ามกลางหรืองานในที่สุดเห็นไหมชี้ชัดได้หรือยัง
ชี้ชัดได้เจ้าค่ะ
ว่าผ่านมาก็จริงแต่เขาละเอียดขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นการที่จะไปทำให้รู้จักองค์ธรรมอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยสภาวะธรรมชั้นลึกสุด
เจ้าค่ะ
ถือเป็นเรื่องยากไหม
ยากเจ้าค่ะไม่ธรรมดาเลยเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านบอกว่ายากก็คือยากไงแต่ถ้าท่านบอกว่าง่ายก็คือปลด
ง่าย ยากนะขณะจิตนั้นแต่พอผ่านมาแล้วก็
ใช่ไหมล่ะ
ไม่กลัวตายแล้วอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็คือณขณะจิตนั้นผ่านมาแล้ว
เพราะอะไรเพราะไปจินตนาการเนี่ยไปติดตามตองแกไปสร้าง บ้านให้เขาอยู่ไว้ก่อน ไปเชิญเขาเข้ามาในสภาวะก่อน ใช่ไหมอ้าว ทำไมต้องเชิญก็เขาอยู่กับเรายังไงไม่เชิญเขาก็อยู่กับเรา
เจ้าค่ะ
สรุปเชิญไม่เชิญอยู่ด้วยกันไหม
อยู่ด้วยกันหมดเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อยู่ด้วยกันหมดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะดำเนินการแล้วค่อยๆชำระชำระชำระ คือทำพระองค์ในธรรมชั้นลึก นะครับ ที่ได้จากครูบาอาจารย์ ไม่สามารถ จะทำด้วยตัวเองได้ ทำได้ไหม
ไม่ได้ต้องให้ครูบาท่านอาจารย์ผู้นำจิต มาเป็นผู้ชี้ทางเจ้าค่ะท่านอาจารย์
โล่งมากอย่างตอนนี้
โล่งมากเลยเจ้าค่ะน้องกับสาธุเจ้าค่ะ
โล่ง แบบสบายใจเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะโล่ง
ก่อนหน้านั้นเป็นไง
ทรมาน
2-3 วันที่ผ่านมา
แบบเป็นเยอะเจ้าค่ะเป็นเยอะมากๆเลยเจ้าค่ะแต่ ต้อง คือเขาปวดกระดูกคอข้อที่3ที่4แล้วร้าวขึ้นกะโหลกแล้วก็บีบขมับแล้วก็บีบจมูกแล้วก็ปวดถึงรากฟันเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ปวดจนแบบเหมือนจะดึงหัวออกไปจะบีบเหมือนโดนบีบ รัดแน่นเหมือนเอาเหล็กมาบีบหัวอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแล้วก็ ปวดตรงคอ ต้นคอร้อนเผาๆร้อนเหมือนไฟไหม้บนศีรษะเจ้าค่ะ
สาธุ นะก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆโดยทั่วๆไปก็จะเป็นแบบนี้แหละ
เจ้าค่ะ
ครั้งหนึ่งท่านอาจารย์วนิดาก็เจอแล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ ตรงที่เป็น
ท่านอาจารย์วินิตก็เคยเจอมาแล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ท่านอาจารย์คมคายก็เคยเจอท่านอาจารย์วิรัตก็เคยเจอ แต่สถานการณ์ ไม่เหมือนกัน
คนละอย่าง
นะครับไม่เหมือนกัน ท่านอาจารย์จินตนาก็เคยเจอ แต่สถานการณ์ไม่เหมือนกัน นั่นก็หมายถึงบุญ นั่นก็หมายถึงสภาวะ ที่การเดินทางของแต่ละท่านไม่เท่ากัน นะครับก็ไม่เป็นไรสรุปมาก็จะเข้าใจอนิจจังของพระองค์ ทุกขังของพระองค์ อนัตตาของพระองค์เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีตัวตน ท่านจะไม่เห็นอนิจจังทุกขัง จะเห็นแต่อัตตา เห็นไหมถ้าชำระยังไม่ดีพอ ก็ยังยึดกายนี้ที่เป็นกรรมเก่า ในขณะจิตนั้น เอาแล้วจะทำไงไม่ให้เขาปวดไม่ให้เขาทรมานเหรอ ก็เจริญเมตตานี่ไงด้วยมรรควิธีสี่แห่งธรรม จนกระทั่งท่านทรงฌานได้จริงณขณะจิตนั้นเห็นไหมว่าสมมุติเวลาคนจะตายเนี่ย จะส่งทานเข้าไปได้ไง ใครบอกว่าส่งได้
ไม่ได้
ถ้าไม่ได้ฝึกแบบพระองค์มา
ถ้าไม่ได้ฝึกใช่เจ้าค่ะ
เข้าใจยัง
อินทรีย์ต้องแก่กล้า
เพราะฉะนั้นเวลาจะตายปุ๊บไฟธาตุแตกหมดดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณแตกกระจาย โอ้โหกระสานท่านเต็น เพราะนั้นเขาจะฉีกร่างกายเป็นชิ้นๆโดยไม่รู้ตัวเลยในสภาวะนั้นเกิดความรู้สึกนั้นทันทีวจีก็จะพูด
ใช่
ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านขี้เยี่ยวแตกออกปากออกตูดน้ำมงน้ำเหลืองนั่นแหละ แต่ท่านจะไปทรงฌานจะไปยึด จะไปดำรงอยู่เพื่อจะแหมฉันตายแล้วฉันจะไปเข้าพระนิพพานแล้ว
<chuckles>
ได้ไหมอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ฐานะเลยนะ
ไม่ใช่ฐานะเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ฐานะนะ จะมาตัวเขียวๆเหลืองๆเข้าพระนิพพานน่ะไม่มีหรอก
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นต้องทำแบบพระองค์ที่ท่านผ่านมาแล้วใช่ไหม
ผ่านมาแล้วเจ้าค่ะเข้าไปสู่อสังขตธรรม
ต้องกำหนด
ถึงจะ
นี่ไง
สงบระงับปณิได้ตรงนั้นณขณะจิตนั้นเจ้าค่ะ
เพราะนั้นนี่คือการเดินทางเข้าสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาในธรรมชั้นลึกสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเหมือนท่านอาจารย์ แต่ละองค์แต่การเข้าไม่เท่าระดับกันนะระดับไม่เท่ากัน แต่สภาวะก็สามารถผ่าน แม้แค่หนึ่ง แม้แค่สอง แม้แค่สามเห็นแล้วป่ะ จนกระทั่งเขาเต็มภูมิของเขา ไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่องยากเพราะฉะนั้นอย่ามาโมเมว่า เดี๋ยวตายแล้วเราก็ไปพระนิพพาน มีปัญญาเหรอ ยังไม่เตรียมตัวก่อนตาย ยังไม่เคยเข้าไปตายจริงเลย ว่าตายจริงเป็นไง จะมานึกเอานึกเอานึกเอา นึกมันกับความคิด มันกับวิญญาณเคลื่อน ไปนึกได้ไงเขาขย่มท่านตายเลย ใช่ไหมท่านอาจารย์
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์
มีอะไรจะเล่าเพิ่มเติมไหม
ก็ของข้าพเจ้าก็จะเป็นเหมือนก็คืออาการเหมือนท่านอาจารย์บอกเลยเจ้าค่ะเตรียมตัวก่อนตายแต่ว่า ถ้ายังไม่ถึงจุดนี้ก็ไม่สามารถทำได้ก็คือ ตรงนั้นน่ะเขาก็ ธาตุแตกจริงๆเจ้าค่ะก็กระวนกระวายไปหมดก็คือข้าพเจ้าก็ดับด้วยมรรคทีสี่ของธรรมแต่ว่าก็ยัง เหมือนกับ เอาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เหมือนกันเจ้าค่ะแต่ข้าพเจ้าใช้ยาช่วยด้วยเจ้าค่ะ ต้องใช้ยาแก้ปวดเจ้าค่ะท่านอาจารย์ช่วยด้วยแล้วก็ให้ เขาระงับลงแล้วก็ดับไป ดับ ด้วยมรรคทีสี่ของธรรมไปเจ้าค่ะจนเขาเข้าสู่ ความอสังขตะเจ้าค่ะเขาจะเข้าเองทุกคืนข้าพเจ้าฝึกมาก่อนนี้แล้วเจ้าค่ะอาจารย์แต่ว่า พอมาเจอตรงนี้เจ้าค่ะก็เข้ายากเจ้าค่ะปกติถ้ารอบเดียวก็เข้าได้แล้วเจ้าค่ะแต่ทีเนี้ยเขาปวดเยอะอย่างนี้ก็ ไม่เข้าไม่ได้ก็ต้องใช้ยาช่วยเจ้าค่ะพอใช้ยาช่วยเข้าไปแล้วเขาก็เริ่มระงับแล้วก็ดับเข้าไปอยู่กับสังขตธรรมแล้วก็ สงบไปแล้วก็หลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เหมือนฝึกตายเจ้าค่ะท่านอาจารย์ตายก่อนตาย ฝึกตายซ้อมตายอะไรเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกราบสาธุเจ้าค่ะ ก็ฝึก
ก็ไม่เป็นไร
เจ้าค่ะฝึกไปแบบนี้เจ้าค่ะ
นะ ก็ต้องเดินทางกันแบบนี้แหละ
เจ้าค่ะ
ถ้าไม่เดินทางแบบนี้แล้วจะเดินแบบไหนก็พระองค์ให้เดินแบบเนี้ย
ใช่เจ้าค่ะ
เตรียมตัวก่อนตาย
เตรียมตัวก่อนตาย
ก็คือฝึกตาย ฝึกให้รู้ว่าแหมความเจ็บมันไม่เที่ยงนะ
เจ้าค่ะ
แล้วเวลาเจ็บแล้วจะเอาอะไรไประงับความเจ็บปวดได้เพราะนั้นคนที่ไม่เคยฝึกอ่ะ มันก็มีแต่ราคะโทสะโมหะ ตัณหาที่คอยกระซิบอ่ะ ออกมาพังพูตรงนั้นแหละ ความประมาทความตื่นเต้นความอยากความกลัวปฏิฆตัญญานานัตตัญญาอหังการมังการราคานุสัยมานานุสัยมิจฉาทิฏฐิ เพื่อนจอง สมบัตินี่ไปให้ลูกนะ ลูกคนนี้ไปเอาหลานให้มันด้วยอย่าโกงมันนะผืนดินแผ่นนี้ให้มันเนี่ยทองอยู่ตรงนั้นรหัสอย่างนี้ไปเปิดในตู้เซฟ สั่งเสียหมด นะครับไม่สั่งก็ลงนรก สั่งเสร็จก็ลงนรก เพราะว่าเป็นไรเป็นสภาวะของ จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างซึ่งเป็นกรรมเก่า ไม่ได้ทำอะไรเลยนะจะไปนึกถึงสวรรค์นึกถึงความดีที่ตั้งมานึกอะไรมันเจ็บมันปวดจะตายตอนนั้นมันนรกชัดๆนึกได้ไหม ถ้าคนไม่เคยฝึกมาแบบท่านอาจารย์น่ะ
ไม่ได้ ตอนเมื่อก่อนไม่ได้ฝึกมา
มันก็เอาจิตเนี่ยไปเกาะอยู่กับความปวดตรงนั้นทันทีเข้าใจยัง
ใช่เจ้าค่ะไปอยู่ที่เวทนา
ที่เวทนาสามนี่แหละ
เวทนาสามเจ้าค่ะ
ใช่ไหมแต่เผอิญเวทนาเนี่ยสองกับ
ใช่
สามไม่มี มีแค่ทุกข์อย่างเดียว
สองกับสามมีก็ทุกข์แรงกล้าเวทนาทุกขเวทนาแรงกล้าอย่างเดียว
ทุกข์แล้วก็เจ็บแสบปวดร้อนเนี่ยแหละ เห็นไหม นี่แหละการเตรียมตัว แล้วก็ได้พบอนิจจังทุกขังอนัตตา การสร้างอนิจจังด้วยอนุสาสนีวิหารที่พระองค์ให้มา ไม่ใช่ไปสร้างโดยคิดเอานึกเอาอยู่กับลมตามลมรู้ลมเอาเข้าไป พระองค์ไม่ได้สอน นะครับสิ่งที่ไม่สอนเอามาพูดก็จับจ้วงพระธรรม สิ่งที่ไม่สอนเอามาบอกต่อมาขยายต่อ ก็นั่นแหละครับนรกในรายการเป็นวิจัยครับรออยู่ เป็นอันตรายมาก กับผู้ที่ไม่เข้าใจไม่รู้ เห็นไหมครับ เชิญท่านอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์กับสาธุเจ้าค่ะ
สบายใจแล้วนะ
สบายใจแล้วเจ้าค่ะเขาก็ต้องเป็นแบบนี้เจ้าค่ะวนไปวนมาเหมือนท่านอาจารย์บอกในคลิป ท่านบุญธิดาเจ้าค่ะว่าเขาก็จะมาแบบนี้ เดี๋ยวก็ไปเรื่องนั้นเดี๋ยวก็ไปเรื่องนี้เจ้าค่ะ เดี๋ยวก็มาเรื่องกายสังขารว่าเรื่องคนใกล้ชิด
ต้อง
สามีพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยเจ้าค่ะแล้วก็ไปเรื่องปัจจัยสี่อะไรเงี้ยเจ้าค่ะวนไปแล้วก็วนมา แล้วก็กลับมาที่ตัวเองเจ้าค่ะ
จนกว่าท่านจะบรรลุนั่นแหละถ้าท่านไม่บรรลุเขาก็วนอยู่อย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ วนอยู่อย่างนั้น
ดูรอบเขามีอยู่แค่นี้
เจ้าค่ะ
มาตรฐานเขามีแค่นี้
ใช่เจ้าค่ะ แล้วก็ไม่เที่ยง
นะครับ
สักองค์หมายถึงว่าเกิดขึ้นแล้วก็ดับเกิดขึ้นแล้วก็ดับแต่อยู่ว่าณขณะจิตนั้นเรา เรามีกำลังมากไหมแล้วก็ใช้อนุสาสนีปฏิหารย์เจ้าค่ะ ถ้าอินทรีย์อ่อนก็ถล่มแหลกลานแต่ถ้าเสมอกันก็ เสมอตัวเจ้าค่ะก็คือรอดเร็วเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ้าอินทรีย์สูงก็สบายชิวๆอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
นะ อินทรีย์สูงก็ทรงอุเบกขาไง
ใช่ส่งอุเบกขาไปเจ้าค่ะ
ก็ดูอะไรก็เหมือนลมพัดผ่านไป
เจ้าค่ะ
อะไรจะเลวร้ายก็เหมือนลมพัดเย็นสบาย <laughs> ก็อยู่อุเบกขาแล้วนี่
ใช่เจ้าค่ะ
ของง่ายๆทำกันยากหมด เอาละนะ
เจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับคลิปนี้ดีนะ
เจ้าค่ะ ดีเจ้าค่ะน้องกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้องกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้องกราบสวัสดีเจ้าค่ะอาจารย์
สาธุ สาธุครับสาธุ
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ